สวัสดีเด้อจ้า เอ้ย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้ว พ้อกันเทื่อเหลือก็มีแต่แบบนี้บ่ค่ะเนาะ คลิปประจำเฮือน คลิปประจำเฮือนก็มาเด้อจ้าเด้อ มาอันกินกาแฟกับเอ้ยอันตุ๊กตาค่ะ มาค่ะ มากินกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ มา คลิปนี้ก็พาฮูบกาแฟค่ะ ฮูบกาแฟแล้วก็นั่งกินอัน นั่งจิบไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งอากาศข้างนอกก่อนค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดว่า เพราะว่าเอ้ยเอาขยะไปถิ่มแล้วพันกามีลมอยู่ แต่ว่าอากาศสิ เอ้ยว่าประมาณสัก 5-6 องศานะคะตอนนี้ 5-6 องศาค่ะ เมื่อกี้ว่าเห็นนกมาอันกาฝูงบักใหญ่มา มากินถั่ว อยู่บ่เหิงค่ะ แป๊บเดียวแล้วพากันไป บ่เห็นมีเพิ่น บ่เห็นมีอัน ปกติเพิ่นสิอัน ลางโตก็บ่อยากไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นบินแป๊บเดียวมาแป๊บนึงแล้วไป ก็เลยสงสัยว่าอันเมื่อวานนี้กินอิ่มหลายเลยว่าอัน เอ้ยแฮ่งเว้าให้ฟังเด้อจ้ะเด้อ มันก็แบบอัน เพราะว่ามันเห็นเนาะค่ะเนาะ เอ้ยนั่งเบิ่งแล้วเอ้ยอันสังเกตเบิ่งก็ มันก็ม่วนเด้อค่ะ เบิ่งนกบินมาเนาะค่ะ ลางโตก็จับ หมู่ก็ไปป่า หมู่ก็มาเอิ้นแม่นบ่ หมู่ก็มาเอิ้นว่ามาได้แม่เนี่ย เพราะแต่เฮาน่ะไปแล้วเด้สินี่นะ บ่อยากไปค่ะ ลางโตก็มื้อวานนี่บ่ โตนึงหั้นจับอยู่บักขี้เหิง หมู่มาเอิ้น อันนี้เว้าเรื่องกาเด้อจ้ะเด้อ หมู่มาเอิ้นหั้นสองสามเทื่อ เทื่อสุดท้ายแล้วมีอันโตนึงมาเอิ้นว่าหั่น สงสัยน่ะเว้ากัน โตน่ะไปบ่ไป คันบ่ไป โตอยู่นี่ผู้เดียวเด้ แต่เฮาไปหมดมื้อเด้ เพียแต่เฮาน่ะหวนกลับมาเสียค่ะ แล้วจักหน่อยนึงแล้วหมู่แล้วบินไปแล้ว เห็นเว้ากันเอิ้นกันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ อันที่เอ้ยสังเกตเบิ่งหั่น จักหน่อยนึงแล้ว อันผู้ว่าอยู่นำถั่วนี่บ่อยากไปค่ะ อันเห็นอันตักคุยตักไงอยู่ค่ะ อันบินจับทางหัว จับทางท้ายทางกลาง เอาไปเอามาแล้วสงสัยหมู่ทา หรือสงสัยนะเปลี่ยนความคิดนำเอ้ยว่าหั่น ก็เลยบินไปค่ะ บินไปก็เงียบไปเลย สักพักหนึ่งก็นกกระจอกน้อย นกกระจิบนกกระจอกอะค่ะ ก็มาค่ะ เอ้ยก็เบิ่ง เอ้ยก็ว่ามันเพลินดี เอ้ยก็เลยใส่ให้ฟัง ใส่ให้ฟังเนาะ หลังจากน้อยพันแมวค่ะ แมวก็มาอีกค่ะ มันเป็นทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แมวนี่เพิ่นสิมาทางอัน คู่มื้อคู่มื้อค่ะ โตนลงมาแล้วก็ย่างมาจักหน่อยก็มายืนอยู่หนังอันทางฮั้ว แล้วก็มาเหลียวเบิ่งหน้าเอ้ย แล้วก็ปีนฮั้วขึ้นไป ก็พวกอันสัตว์เลี้ยงนี่ก็แปลกเนาะค่ะเนาะ มันก็เบิ่งแล้วก็เพลินดี เอ้ยก็เลยหัว เอ้ยก็เลย โอ้ ว่ะ ทั้งอัน บ่ว่าอากาศหนาวหนาวร้อน ฝนบ่ตก ฝนตกมาตลอดค่ะ แมวนี่ก็ อันนี้ก็อีกกรณีหนึ่ง เอ้ยก็เบิ่งพันคู่มื้อค่ะ ซอมมาเนาะค่ะเนาะ เฮามาอยู่เหิงแล้วเฮาแล้วเห็นซี้ค่ะ อันนี้ก็คลิปกินกาแฟเรื่องคุยกันวันนี้เนาะค่ะ คุยกันม่วนๆ เรื่องนกเรื่องแมวเนาะค่ะเนาะ สัตว์เลี้ยง เอาค่ะ เอ้ยตุ๊กตาก็สิบอกว่า เฮ้อพ่อแม่พี่น้องมีความสุขค่ะ มื้อนี้ก็ได้ เอ็ดเตอทำเตอก็ประสบความสำเร็จนำชีวิตค่ะ แล้วก็ไปถึงจุดหมาย ไปถึงจุดหมายที่ต้องการเด้อ เอาค่ะ สวัสดีเด้อจ้า